สวัสดีค่ะนะคะ ประสบปัญหาจากการเล่นซิมนะคะอันนี้ก็วิธีแก้ปัญหานะคะ อันนี้รีโมทมันพังนะ ก็เลยจอไม่ขึ้นนะคะ แต่มันก็ใช้ได้ปกตินะคะ ถ้าเซตกับเครื่องบินมันใช้ได้ พอดีสั่งจอมาเปลี่ยนอยู่นะคะ เราจะเห็นว่าณตอนนี้ นะคะ ปุ่ม Control เราตั้งไว้ปกตินะคะ แต่ทำไมใน ในนี้นะคะ มันมันมันมีค่าที่แบบแปลกๆนะ stick เราขึ้นแปลกๆนะ เวลาที่เราขึ้นบินนะคะ มันอาจจะ ไม่ ไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะ อ่ะ มันมีแบบเราจะเชิดหัวขึ้นมันก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเอียน ซึ่งมันก็ผิดเพี้ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีนะคะ ก่อนอื่นเราจะเอาเมนูนี้ขึ้นมาดูกันนะคะ เป็นไกด์ก่อนก็คือคาเมล่าเนี่ยฟิล์มจะให้เป็น keep ground in view ก็คือให้เห็นพื้นดินระหว่างที่เราบินนะคะ เพราะว่า ชีวิตจริง <laughs> พอเราบินเราก็ต้องเห็นพื้นด้วยนะคะ ไม่งั้นงง แล้วก็เปิดชื่อ controller ขึ้นมานะคะ controller ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดูนะคะ stick เรา มันดูเพี้ยนๆเหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้ตรงละ เออ แต่มันก็ต้อง มัน มันตรงแต่มันแปลกๆนะ เออ อันนี้ตรงละ แปลกๆอ่ะ เดี๋ยวลองบินอีกรอบ อ่ะ แต่พอบินมันก็ยังไม่ ไม่ศูนย์ถ่วง เพราะฉะนั้นเราจะไป Calibrate ใหม่นะคะ ไปที่ your transmission นะคะ อ่า มาดูที่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ System your control นะคะ edit profile นะคะ เราจะเห็นว่าค่ามันผิดเพี้ยนเลยนะคะ ตอนนี้รีโมทนิ่งมากนะคะ แต่ค่าเพี้ยน เพราะฉะนั้นเราจะ ไปที่ your transmit นะคะ your transmitter อ่า ไปที่ next นะคะ แล้วก็ทำการขั้นตอนนี้นะคะ ก็ ต้องมีการโยก รีโมทนะคะ หรืออะไรเงี้ย ไปมานะคะ เพื่อให้ อ่า ตรงขั้วกลาง แต่ทำไมขั้วกลางมันมันไม่อยู่ตรงกลางเลยเนาะ อ่ะ เราไว้ที่ศูนย์ไปก่อนแล้วกันนะคะ ไม่แน่ใจตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา next ไปดู next แล้วก็ตรงนี้ก็ next ไป check calibrate อ่า เดี๋ยวจะเอาตรงกลางก็ไม่ขึ้นศูนย์ อ่า ไม่ขึ้นตรงกลางค่ะ ซึ่ง ไปดูตรงนี้ใหม่ พอเรา calibrate เสร็จแล้ว ไปดูที่ your control edit นะคะ อ่า โอเค ค่ามันปกติแล้วนะคะ จริงๆก็คือก็จะมีการตั้งค่าแบบประมาณนี้ให้มันได้ปกติแบบนี้ นะคะ แล้วก็หน้าจอก็ดูจากปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะลองบินขึ้นดูนะคะ ก็ <laughs> ทำไมมันไม่บินอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวปิดเปิดรีโมท แต่ถ้าเมื่อกี้ค่าขึ้น อ่า calibrate มันไม่ขึ้น เราก็ต้องเปิดปิดรีโมทใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็ยังไปทางขวานิดนึงนะ หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องบินด้วยนะคะ น่าจะ น่าจะพอแบบปกติอยู่นะ ปึ๊บ พอบินเหนือหัวมันก็จะไม่ได้นะคะ มันจะงงๆ ก็ปกตินะ มันก็ ก็ได้แหละ เออ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ปกติแล้วนะคะ ดีกว่าเมื่อกี้เยอะ เมื่อกี้ control ไม่ได้เลย เมื่อกี้ก็ control ไม่ได้เลย แต่ว่า <laughs> อันนี้ไม่ถนัดนะคะ ต้องอ้อมโทรศัพท์ไปนิดนึง ก็ตามนี้นะคะ เราสามารถที่จะเซตได้ ก็คือเราไปเช็คก่อนแล้วกันว่า อ่า your control มันปกติไหม ไม่ปกติ เราก็ลอง calibrate ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือไปตรงนี้ system transmitter calibrate ไป โยกไปนะคะ โยกโยก ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะคะ โยกโยก ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปศูนย์อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ next ไป อ่ะ ก็ค่าสวิตช์เสริมอะไรก็ว่าไป อืม แต่เมื่อกี้เหมือนค่าอะไรมันไม่นิ่ง โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็บินได้ปกตินะคะ เดี๋ยวไปดูโมเดลที่มันช้ากว่านี้ อันนี้ป่ะ ก็ control ได้ปกตินะคะ แต่มีค่าแบบ เอ่อ มันก็ปกตินะ แต่มี up up นิดนึงอาจจะโอเค ปกตินะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ